สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง หนูมาตาจอมสนนั่นเอง สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง หนูมาตา จอม ซนวันนี้ หนูมาตา กำลังจะมาไปใต้
กำลังเดินทาง
เดินทาง
กลับใต้
กลับใต้ค่ะ
ใช่ ไปบ้านใครคะ
ไปบ้านแม่เฒ่าค่ะ
ไปบ้านแม่เฒ่าที่จังหวัดอะไรคะ
นครศรีธรรมราช
ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ธรรมราช
ตอนนี้อยู่ในระหว่างการเดินทางอยู่ใน รถใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้เราให้ทุกคนดูบรรยากาศในรถก่อนนะนี่บรรยากาศในรถอันนั่นคนขับรถอยู่ <laughs> แล้วก็ดูข้างทางไหมให้ท่านผู้ชมดูข้างทางหน่อยไหม ว่าเป็นอย่างไรบ้างบรรยากาศนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเป็นไงบ้างคะนี่ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นะแล้วก็ตอนนี้มันยังเช้าอยู่แสงก็เลยกำลังสวยเลยแล้วก็ต้นไม้ใบหญ้า เยอะมากเลยเขียวเลยค่ะว่าอาจจะเป็นเพราะหน้าฝนใช่ไหมคะ อ่ะ มีอะไรจะบอกเพื่อนๆอีกคะ
ก็
คิดว่าจะไปถึงบ้านแม่เฒ่าสักกี่โมงดี
อาจจะ
5 โมง
4 โมง
<laughs> แค่อาจจะนะอาจจะ4 โมง 5 โมงเย็นนะคะหรืออาจจะมากกว่านั้นก็ยังไม่รู้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ เราเดินทางมาถึง ประจวบ
คีรีขันธ์
เราถึงประจวบนะคะกำลังจะเข้าประจวบนะคะแต่ยังไม่ถึงนะจ๊ะ ตอนนี้เวลา ดูนาฬิกาเป็นไหมเนี่ยเรา
ได้เป็นเยอะ
ตอนนี้เวลา 7:45 น.อันนี้นาฬิกานะคะ 7:45 น.นะคะเรากำลังจะ เดินทางมาถึง ประจวบคีรีขันธ์นะจ๊ะแล้วก็คิดเอาเองค่ะว่าลงไปที่ นครศรีธรรมราชจะใช้เวลาอีกสักกี่ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าการเดินทางตั้งแต่กรุงเทพมาถึง นครศรีธรรมราชใช้ ระยะทางในการเดินทาง800กว่ากิโลนะคะ800กว่ากิโลนะคะก็ไกลพอสมควรเนาะก็เดี๋ยวมาดูกันว่า จะใช้เวลา ถึงที่บ้านแม่เฒ่าหรือบ้านคุณยายของน้องมาตาเนี่ยกี่โมงกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ เดี๋ยวเราถ้าเจออะไรเด็ดๆระหว่างทางเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูต่อไปนะจ๊ะโอเคไหมคะ โอเคค่ะตะกด stop ไป นี่ค่ะ
ตอนนี้ก็มี
มีใครมาบ้าง
คนมาเยอะมากก็เลยเบียดกันนะ
<laughs> มีคนมาเยอะมาก ต้องเบียดกันมาพี่มาตาบอก <laughs> แม่ต้องมีคนมา เอ้ยเพราะมีคนมาเยอะมากก็เลยต้องเบียดกันมา <laughs> พี่มาตาบอก <laughs> ใช่ไหมเรามากันเยอะมากใช่ไหม <laughs> ของเรามันครอบครัวใหญ่ไง ใช่ไหมคะ ของเรามันครอบครัวใหญ่ก็เลยต้องมากันหลายๆคนแบบนี้ไง หลายๆคนแล้วจะสนุกไงคะ ถ้าเดินทางคนเดียวจะสนุกไหม ไม่สนุกเนาะมากันให้ครบเลยน้องเนื้องมากันหมดแต่เดี๋ยวดูบรรยากาศตอนนี้อ่ะตรงนี้ถนนสวยนี่ ตรงนี้ถนนสวยเห็นปะ นี่ตรงนี้ถนนสวยค่ะต้นไม้ เยอะดีค่ะแล้วก็โล่งด้วยมีรถข้างนำหน้าเราอยู่คันหนึ่ง เนาะตอนนี้ถนนโล่งค่ะ มีรถคันเดียวนำหน้าอยู่นี่นะสวยตรงนี้เห็นไหมคะต้นไม้จริงเขาหลบให้เราแล้วเห็นไหมเขาหลบให้เราแล้ว นี่ข้างหน้าสวย ถนนหนทางลงใต้จะเป็นเส้นตรงๆนะก็จะสบายหน่อยนะคะ ก็ จะมีบรรยากาศสองฝั่งฝั่งของฝั่งถนนแล้วต้นไม้เต็มไปหมดเลยค่ะช่วงนี้เป็นหน้าฝนต้นไม้ก็เลยเขียวชอุ่มเลยค่ะสวยงามเนาะเดี๋ยวถ้ามีอะไรสวยๆเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใหม่นะจ๊ะ นี่ <laughs> นี่ค่ะน้องมาตาโอ้ยหาวดินี่หาวจนปากกว้างเลยนะง่วงมากเลยใช่ไหม
ง่วงมากเลย
อ้ายหนูง่วงมากเลยค่ะใช่ไหม
โอ้ย เฮ้ย
มันเป็นไหนแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยว stop ไปก่อน
นี
นี่ถึงประจ่วบแล้วเข้าเขตประจวบแล้วเข้าเขตประจวบแล้วค่ะ
เย่เข้าประจวบแล้ว
เรากำลังจะโอ้แดดมาแล้วตอนนี้นะคะจากเมื่อกี้ครึ้มๆอยู่ตอนนี้แดดมาแล้ว แดดส่องฟ้าแล้ว ไหนร้องเพลงนี้แดดส่องฟ้าเป็นสัญญาวันใหม่จำได้ไหมเพลงลูกเสือเนี่ย <laughs> เอาลืมเหรอ
ครูแอ๋วแม่ก็ได้หนูหรอ
กรมทางหลวง สะพานสมเด็จเจ้าพระใหญ่โตมโหฬาร แดดเข้าตาละที่ใช่ไหมล่ะแดดแรงมากค่ะตอนนี้ ขนาดแต่ว่าตอนนี้ยังไม่8 โมงเลยนะจ๊ะแต่ว่าแดดมาแรงมากเลยจ้าสวยแสงสวยเลยค่ะ นี่ถนนตรงนี้เห็นไหมถนนตรงนี้สวยมากค่ะ ต้นไม้เต็มเลย สอง ฝั่งถนนต้นไม้สวยเต็มเลยค่ะ นี่ ว้าวโอเค ถึงแม้ว่าจะถ่ายได้6 นาที7 นาทีก็จริงแต่ต้องไปตัดออกกันตรงไหนที่มันไม่สวย
โอ้ตรงนี้แหละต้นไม้หายไปหมดเลย
ต้นไม้สวยไหมล่ะ
ไม่สวย <laughs> ไม่ใช่
<laughs> สวยอยู่นะนี่ไงเห็นไหมต้นไม้เยอะอยู่นะคะ
สวยอยู่แต่ก็มีบางต้นที่ ใบหายไป
สวยมากเลยระหว่างทางเห็นไหม ต้นไม้สีเขียวเลยเชียว มีแต่ใบเขียวๆไม่มีดอกเนาะ ใช่ไหมคะ
ตอนนี้เรากำลังเดินทางมาถึงปากน้ำปราณค่ะ
ปราณ
ปราณ
บุรี
บุรี
ตอนนี้เรากำลังเดินทางมาถึงปากน้ำปราณบุรีแล้วค่ะนี่คือในตัวเมืองปราณบุรีนะคะ รถจะติดนิดนึงค่ะนี่ค่ะนี่เมืองปราณนะปากน้ำเมืองปราณจะรถจะติด แบบนี้เลยค่ะทุกครั้งที่จะมาก็จะติดตรงปราณบุรีทุกครั้งเลยนะคะ ตรงอื่นไม่ติดมาเรื่อยๆก็จะมาติดตรงปราณนะคะ นี่ค่ะ คนสวยของเราก็ยังไม่ง่วงนะคะเพิ่งตื่นอย่าทำหน้าขี้เหร่อะไรอย่างเงี้ยนะ เอาดีๆดิเดี๋ยวเพื่อนดูแล้วเพื่อนบอกว่าเอ๊ะเอ๊ะทำไมอย่างเงี้ย นะนี่ ยังน้องมาตา ยังตาใสอยู่ค่ะยังไม่ง่วงค่ะเพราะยังเช้าอยู่ <laughs> เดี๋ยวนั่งไปนานๆเดี๋ยวน้องมาตาจะเป็นไงคะ ขอแฟนเธอขอพับ <laughs> ปั๊บปั๊บปั๊บใช่ไหมแบบนั้นเอาล่ะรถเคลื่อนแล้วไปแล้วนี่ไง นี่ตัวเมืองปราณนี่นะคะ ปากน้ำปราณตัวเมืองปากน้ำปราณไหนอะ เคลื่อนไปแล้ว นี่ เดินทางต่อไป let's go
เธอสวยสุดในบ่ แสงเธอแสงอยู่บ่เธอ
ต่อไปคืออะไรคะ
ต้องการ
ต่อไปเดินทางต่อไปคือ กรุยบุรี เราจะไปเจอกันที่กรุยบุรีต่อนะจ๊ะ